วัดจากข้อเท้าขึ้นมาสามนิ้วมือนี่คือจุดที่สาม มันจะนวดแนวเอ็นร้อยหวายนะครับนะ <coughs> นวดแนวเอ็นร้อยหวายทั้งแนวเลย จุดที่สองไอ้จุดที่สี่ วัดจากหัวเข่าลงมากับข้อเท้านะครับ แบ่งครึ่งจุดที่สี่ จุดที่ห้าวัดจากหัวเข่าลงมานะครับ วัดจากหัวเข่าลงมาสองนิ้วมือนะ จุดที่ห้า จุดที่หกแบ่งครึ่ง <coughs> ระหว่างหัวเข่ากับก้นย้อย นะครับ จุดที่หก ไม่ใช่กึ่งกลางนะ มันจะอยู่ทางด้านข้างนะครับ แล้วกดดันเข้า จริงๆมันก็คือ จุดที่เจ็บของ เจ็บสะโพก ก็คือเส้นที่สามใช่ไหมของด้านนอกนะครับ แล้วกดดันเข้าไปอย่างนี้ จุดที่แปด ใต้ก้นย้อย อ่ะนี่มันจะเป็นเอ็นแข็งๆนี่นะครับ กดแล้วงัดขึ้น กดแล้วดันขึ้นหาสะโพก นะครับ อ่ะอีกรอบนึงทำไปประมาณ สามถึงห้า รอบ เห็นไหมความรู้สึกเจ็บ อย่างเมื่อกี้แค่ถามว่าใช้อุ้งมือได้ไหม ได้ไหม ได้นะครับ อุ้งมือก็ได้ เพราะบางคนเนี่ยเขาจะเซนซิทีฟในการใช้นิ้วกดแล้วรู้สึกเจ็บนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากนิ้วเป็นอุ้งมือ นะ นิ้วเราเจ็บก็ใช้อุ้งมือกด ไม่มีแรงลูกค้า หมอหมดแรง ใช้อะไร ศอกกดแล้วงัดขึ้น
งัดขึ้นมาทางหัวใช่ไหม
ใช่ครับขึ้นทั้งหมด ขาก็ตึงมาก อ่ะเสร็จแล้วมานวดหลัง ครับ วัดจาก